เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ บัวขาวบัญชาเมฆก็มาร่วมเปิดตัวสำหรับฟิตเนสนะคะ สาขาแรกของภาคใต้ ที่ว่าก็คือ Fitness First นั่นเองค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ภายในศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ค่ะ โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะ มิสเตอร์มาร์ค เอเลียส บิลคนัน ประธานกรรมการบริหาร บริษัท Fitness First ประเทศไทยจำกัด ได้มีการเปิดศูนย์ Fitness First อย่างเป็นทางการสาขาแรกของภาคใต้ ภายในศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ค่ะ โดยได้มีการนำนักมวยชื่อดังบัวขาวบัญชาเมฆมาร่วมสร้างสีสันนะคะในพิธีเปิดวันแรกด้วย ซึ่ง Fitness First นะคะได้มีการจัดความสนุกสุดมันกับ สี่ คลาสกลางแจ้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Go Future Friday Fight and Dance Outdoor Classes ค่ะ ที่มีการขนเหล่าซูเปอร์สตาร์มาเต็มพิกัด ไม่ว่าจะเป็นคลาสมวย Fight Pro by บัวขาว คลาส Body Combat และก็คลาส Body Gym and Zumba นะคะ ก็มีการเปิดตัวในงานเป็นครั้งแรกด้วย นี่เป็นบรรยากาศของการเปิดตัว โดยมิสเตอร์มาร์ค เอเลียส บิลคนันกล่าวค่ะว่า ตั้งใจจะถ่ายทอดความรู้ด้านการดำเนินธุรกิจ และการพัฒนาสายอาชีพเทรนเนอร์ให้กับภาคใต้ โดยเบื้องต้นจะมีการเปิดรับพนักงานจากท้องถิ่นเข้าร่วมงาน และมีแผนจะร่วมมือกับสถาบันการศึกษาในภาคใต้ เพื่อพัฒนาหลักสูตรด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา โดยนักศึกษาจะได้รับประสบการณ์การทำงาน และสัมผัสมาตรฐานการทำงานของศูนย์บริการฟิตเนสระดับโลก จากการร่วมกิจกรรมฝึกงานเพื่อเรียนรู้ระบบการทำงาน เพิ่มความรู้ทางด้านฟิตเนสที่จะมาปรับใช้ในการทำงาน รวมไปถึงการเรียนรู้โปรแกรมการออกกำลังกายระดับสากลอีกด้วย สำหรับศูนย์บริการ Fitness First นะคะบอกว่าเป็นแบรนด์ฟิตเนสระดับโลกค่ะ สาขาศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ จะเป็นสาขาที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศและเป็นสาขาแรกของภาคใต้ ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุมกว่า หนึ่งพันสามร้อย ตารางเมตร ภายในฟิตเนสนะคะจะเปิดให้บริการครบครันค่ะ ด้วยอุปกรณ์ cardio และก็ free weight สาม สตูดิโอเต็มรูปแบบสำหรับคลาสกรุ๊ป เอ็กโยคะ และก็จักรยาน รวมไปถึง สาม โซนฟรีสไตล์หญ้าเทียมกับการออกกำลังกายนะคะ ยอดฮิตเลย ก็ไปกันได้ค่ะ ศูนย์นี้นะคะจะเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะไปร่วมสำหรับการชมก่อนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะไปทดลองเล่นก็ได้ที่ Fitness First นะคะ เปิดให้บริการทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม ส่วนเสาร์กับอาทิตย์จะเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สามทุ่มนะคะ หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิตเนสเฟิร์ส ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าที่แฟนเพจ Fitness First Thailand ก็ได้ค่ะ หลายคนที่ไปใช้บริการหลายคนบอกว่าน่าสนใจมาก และก็ยินดีจะสมัครสำหรับการเป็นสมาชิก Fitness First ที่นี่แล้วนะคะ ถึงคุณผู้ชมใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็ลองดูค่ะ ก็บอกว่าความพิเศษของ Fitness ที่นี่ก็คือ คุณผู้ชมถือบัตรสมาชิกนะคะ เพียงแค่ที่ที่เดียว แต่สามารถเล่น Fitness First ทุกสาขาได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ